สบีดักสวัสดีวันนี้มาอยู่กับ นิสัยอีกแล้วอันนี้คืออะไรสั่งมาใหม่ๆอีกแล้วกำลังคิดเลย คีย์บอร์ดนะตอนนั้นเป็นบีเบกำลังคิดนะอันนี้เป็นคีย์บอร์ด ทุกคนแล้วเราจะมาเล่นตามคุณหมอกันนะคะ พากย์เสียงเองไม่มีเพื่อน มีเพื่อนอยู่แต่เพื่อนไม่มาเล่นด้วยเพื่อนก็พากันไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนโรงเรียนแล้วมั้ง ทุกคนมา เราจะมาเล่นตามคุณหมอกันเย้ เล่นกับคีย์บอร์ดอยู่นะ เชื่อไม่ได้นะ โอ้ยกดใครเครียดเนี่ย ชื่อขอสปอยหน่อยนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อ รักยิ้ม รักยิ้ม อายุ 18นะคะอายุ18เป็นอะไรมาคะ สถานะโสด เป็นอะไรมาคะ ปวดตาเจ็บตา ตาบวมนะคะ เรารับยาที่ห้อง8เลยค่ะ ส่งข้อมูล ห้อง8รอคนไข้ด่วน โอเค เชิญเข้ามาค่ะ ห้อง8ใช่ไหมคะใช่ค่ะ ปวดตาเจ็บตาตาบวมใช่ไหมคะใช่ค่ะ ขอตรวจตาหน่อยนะคะ อ๋อตา แตนตอดนะคะ แล้วจะให้ยากลับบ้านอยู่นะคะไปรอรับยาที่ห้อง2ได้เลยค่ะ ส่งข้อมูล ห้อง2รอคนไข้ด่วน ตอนแตนต่อตาใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณหมอห้อง8ส่งข้อมูลมาให้แล้วไม่ใช่เหรอคะใช่ค่ะ รอรับยาคิวที่2คิวที่1เชิญค่ะ อันนี้ เป็นอะไรคะ เจ็บขา โอเค นะคะเอายาฉีดที่ ชึบ ฉีดชึบ